ครับวันนี้ ผมจะพามาซื้อวัวตัวนี้ ครับว่ามันพอซื้อไหม นะครับสำหรับทุกคน ที่ดูในช่อง ก็มาดูว่าวัวตัวนี้พันธุ์ไหนแน่นอน ซื้อเพราะอะไร ดูแผลอยู่ข้างมันครับ ซื้อเพราะอะไร
แปดศูนย์ศูนย์ห้า
นะครับเป็นการช่วยชีวิตไปด้วยเลยครับผม ว้าว สวัสดีครับผมคนเมืองหนาวอีสานอินดี้ Channel ครับผม วันนี้อยู่กับตา ตาหล่อน เลี้ยงวัว ทีนี้วันนี้มันมีประเด็นดราม่ากับผมอีกแล้ว <laughs> ดราม่าดราม่าก็คือจะมาซื้อวัวแก เพราะว่า เมื่อวาน วัวของแกน่ะจะไปขายตลาด จูงผ่านหน้าบ้านผมประจำทุกวันจนได้ทำคลิปกันเมื่อวาน แต่ไม่คิดว่าแกจะขาย ทำคลิปไปเมื่อวานนี่เองนะครับวัวน้อยตัวนั้นทำช็อตไปเมื่อวาน แต่ทีนี้ก็คือประเด็นมันเกิด คือแกไม่มีเงินที่จะ support เรื่องน้ำมงน้ำมัน ทีนี้แกเอาใส่รถกระบะไปขายเมื่อวานนี้เองครับ ไปขาย แต่มันกระโดดรถ มันไม่อยากไป มันก็เลยไม่ได้ขายเพราะมันเป็นแผล แต่ทีนี้แลแกเลยมาถามจะขายให้ผม ผมก็เลยมาดูไปไปดูกันเลยครับว่ามันน่าเอาไหมวัวตัวนี้ไป ครับ ทีนี้ ประเด็นมันจะถามตา มันเป็นจังไงก่อนเมื่อวานบอกฟังดู เมื่อวานมันเป็นจังไงวันเนี่ย
เมื่อวานเนี่ยแกไป
อ่า
ตามันผูกเสียกเงี้ยวจังหน่อย
ครับ
วานนี้เปิดกระจกไว้ให้มันหายใจประมาณทักเท่านี้ล่ะ
<laughs>
มันเอาดังไป สูดกระจกออก
โอ้เอาเจ้าใส่ในรถถึงให้มองใด
เออใส่รถ
ใส่หน้ารถเลย
บ่ใส่ รถตามันเป็นรถตู้เนาะ
โอ้มันเป็นรถตู้เก่า
เออ
มันเฮ็ดได้บัดนี้
ว่านี่ ขับไป
ครับ
โดนไปไป ฮอดฟากบ้านเพิ่ม
ครับ
ฟากบ้านโน้นดินแดง
อืม
มันโดดรถ
มันโดดรถเลย
เออ
เอา
มันโดดออกจากปอง
เจ้าจะเอาไปขายนี่คือเขาจะเอาไปเฮ็ดหยังมันเขาจะเอาไปเลี้ยงให้จังไหนมันบ่
ช่องกระจก เออ
เขาจะไปเลี้ยงต่อติจังซี่ติ
บอกจะเอาไปขายตลาดนัด
อืมว่าหน่อยนี่นะ
เออ
ใส่ตัวใดตัวนี้บ่
เออนั่นละ
นี่ครับ นี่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 ตัวแดงๆนี่ครับ
เออ จะไปขายตลาดนัด
เออ
บาทนี้เขาเห็นบาทมันเขาเลยบ่กล้าซื้อ
โอ
<laughs> ก็เลยได้เอากลับคืนมามาเลี้ยง
้ประเด็นมัน เจ้าขายผมคู่นึงหรือเปล่านะหมื่น
คู่นึงก็ได้ฮะ
หมื่นหนึ่งเนี่ย สิผ่อนไปนำ
โอ้พื้นมันนึง
<laughs> นี่ครับ
แต่ ตาซื้อมาเขาใส่เนาะ
ประเด็น ประเด็นตลอดเนาะแกเนี่ย ไอ้จูงผ่านตั้งแต่ไอ้ไอ้ตั้งแต่ผมนั่งเล่นแล้วเขาเคยทักแกเล่นๆแหละหลายรอบแล้วแหละอ่ะพูดกันเล่นๆนี่แหละเห็นทีไรผมผมชอบมันน่ารักดีเนี่ยไอ้ตัวแดงเนี่ยครับ มันออกใหม่เนาะวันนั้นนะแกแกได้ถามแกว่าจะขายเท่าไหร่แกร้องพูดเล่นๆหมื่นนึงอะไรอย่างเงี้ย ครับ ประจำทีนี้ไม่ไม่ไม่คิดว่าแกเนี่ย จะเอามันไปขายตลาดนัดมาแล้ว ทีนี้โชคของมันก็คือ มันโดดรถ <laughs> มันเป็นแผล
แต่ว่ามันไม่ตาย
เออ มันไม่แต่มันไม่ตายครับ ไม่รู้ว่าเขาจะไปขายเขาจะเอาไปทำอะไรกับมันแหละไอ้วัวตัวนี้ ทีนี้มันโดดรถไอ้คนที่จะซื้อมันสงสารเลยมันเห็นแผลมันเลยไม่เอากันราคามันตก แกก็เลยได้กลับมาทีนี้เมื่อวานเนี่ยครับเมื่อวานนี่เองนะผมทำช็อตเล่นๆไล่จับวัว ทีนี้ผมก็เลยทักแกว่าเอ้ามันมาหลงอยู่นี่ได้ยังไงอะไรเงี้ย ก็ไม่คิดว่าแกจะไปขายแกบอกเอาไปขายเมื่อวานดูแผลมันสิผมไม่เห็นแผลมันนะ ไอ้ตัวเนี้ย
แต่มันถลอก
มันโดดรถบางกัน
มันถลอกสักทีแผลมันถลอก
เอา ผมไล่จับมันเล่นๆทีนี้ไม่รู้ไม่คิดว่าแกจะเอาไปขาย ทีนี้วันนี้เช้าตอนเช้าเนาะตลอดมา บอกว่ามาถามหาผม จะขายวัว ทีนี้ไอ้ตัวคนเมืองหนาวไม่มีเงินหรอกครับจะซื้อเนี่ยครับวัวตัวนี้ แต่คือ คือจะขอผ่อนแกคือสงสารมันทีนี้แกไม่มีเงิน support เรื่องน้ำมันมามาหาเจียวหยานมาตาเนาะ
เออ
ครับเพราะว่ามันต้องใช้น้ำมันวิ่งไปเอาหญ้าหญ้าแถวนี้ก็ไม่มีแล้วครับเป็นเชียนอ้อยเพราะว่า เดือนหน้า เดือนหน้านี้เขาจะเริ่มเกตออกแล้วเขาจะเริ่มเล่น ทำเคนแล้วมันน่าจะไม่มีหญ้าแล้วตรงเนี้ยประเด็นมันนะครับ รับรองเลยเดือนหน้านะเขาเกตแน่นอนเนี่ยตรงเนี้ย ที่มันมาเลี้ยงได้ก็เพราะว่าเคนอ้อยเขาเช่า นะครับอันนี้เป็นเชนของมิตรผลเช่าเช่าทุกปี แต่มีหญ้าเพราะตลอดมาเลี้ยงเพราะมันขึ้นเนาะหน้าฝนเนาะตลอดเนาะ
อืม
อืม ตัวนี้นะครับตัวนี้บ่ตาตัวนี้บ่
อืม
โอ้ มันเป็นแผลไงเลยตัวตาเนี่ย
มันถลอกซื่อๆมันไม่ได้ไปเป็น
อืม ลากบ่บันมันลากบ่บัน
ลาก มันโดดซื่อๆมันบ่เป็นหยังเด้ มันลากไปจังหวัด
โอ
ห้วยซ้ำนี่บน
้
ทางแยก
ลากแล้วมันแลนบ่มันแลนน้ำเต็มบัน
บ่แล้วมันนอนแล้ว โดดลงแล้วก็ล้มเลย
ลากไปเลยบัดนี้
เออก็ตาบ่เห็นเด้มันโดดอ่ะ
โอ้ เป็นบักไก่เล่นบ่
เออเสียงแก๊ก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 เอา
โอ้โห
แล้วเบิ่งกระจกหลัง เห็นแต่เสียก
เออ
บ่เห็นว่าเห็นแต่เสียก
เอา
ก็เลยจอด
<laughs>
จอดไปเบิ่งหยังนอนแอแลดอยู่
โอ้ยดี
ตายแล้วบ่เนาะบัดนี้วะ
ดีที่มันไม่เป็นอะไรครับนี่
ก็เลยไปอุ้มขึ้น
ครับ
อุ้มขึ้นไปย่างดองๆอยู่
แต่คนเมืองหนาวจะซื้อซื้อกับแจนี่บอกเลยว่าผมอ่ะจะไม่ไม่ไปทำอะไร ผมจะซื้อเลี้ยงมันไว้เพราะให้มันเป็นโชคของมันครับเพราะว่าหนึ่ง ประเด็นก็คือเมื่อวานก็คุยกันเล่นกับแจมาหลายรอบตลอดนี่เนาะ แกจะแกจะพูดพูดแพงเกินไปแต่ตัวเนี้ย ต่อรองกันได้ได้กี่พันตา
หกพัน
ให้หกพัน
เต็มที่
เมื่อเช้าแกมาบอกเจ็ดพันผมขอห้าพันแกขออีกก็เลยได้ต้นหกพันว่าตัวนี้หกพันครับเนี่ย คนเมืองหนาวซื้อได้ราคาหกพันแต่จะเอาผ่อนแก เพราะว่ายังไงแกก็ขายถ้า ถ้าไม่ผ่อน ยังไงแกก็จะขายอยู่แล้วไม่รู้เขาจะเอาเป็นไปเข้าโรง ฆ่าหรือยังไงก็ไม่รู้
เขาก็จะเอาไปเชือด
เออโรงเชือดหรือยังไงเราก็ไม่แน่ใจแต่เรา คนเมืองหนาวสงสารมันครับสงสารมันก็คือ จะให้เป็นโชคของมันเพราะว่าเขาจะเอามันไปถึงโรง จะไปถึงตลาดค้าวัวแล้วค้าวัวแล้วไม่รู้เขาจะทำไงกับมันแต่คือ ตลอดได้เอามาราคาตกครับราคาตก
เขาให้ห้าพัน
ฮะเขาให้ห้าพัน
เออเขาให้ห้าพันเขาจะ เขาจะทำแหละ
เพราะเขา
ปวดตาเลยว่าขาย
โอ้เขาจะให้ห้าพันเขาจะไปชำแหละด้วย
เขาเขาจะขายกินเดียวนั่น
อื
กินเมียงกันเขาห้าคนหกคนละพันเลยโอ้ย
ม ครับก็คือเขาให้
เขาก็เลยว่าอยากขาย
เขาให้ เขาให้แค่ห้าพันแล้ว ทีนี้ห้าพันก็มันราคายังตกอยู่ ทั้งอย่างหนึ่งก็คิดคิดเดือตาเนาะ
อืม
ห้าพันมันก็ยังราคามันก็ยังไงอยู่เนาะ
อืม
ทั้งอีกอย่างหนึ่งเขาจะเขาไม่เอาไปเลี้ยงแล้ว
เขาเขาจะเอาไปขาย
เขา
เขาจะเอาไปกินนี่
เขาจะไปทำกินนะเอา
โอ้ย
ห้าพันเขาจะไปทำกินว่าตัวนี้ แกก็ต้องคิดสงสารยังไงไม่รู้เลยเอากลับมาฮะ อ่าเดี๋ยวจะตั้งชื่อให้มันได้นี่ ตั้งว่า
ไอ้บุญรอด
ตั้งชื่อว่าอะไรตา
ไอ้บุญรอด
บุญรอดโชค โชคบุญรอดเนาะ
เออ
เอาโชคบุญรอดครับตั้งกันวันนี้เลยไอ้โชคบุญรอดอ่ามึงไง ที่เดี๋ยวมาอยู่น้ำข่อยตี ปะโถหัวมีจอมมาเนี่ย นี่ครับ มันเอกลักษณ์มันมีจอมครับ เฮ้ย ตามันมีจอมตา ทุกตัวมันบ่มีมันบ่
บ่
โอ้โหครับดูหัวครับมันมีจอมครับนี่ มันเป็นพันธุ์อะไรตา
พันธุ์ไทย
พันธุ์ไทยเหรอ
ไทยเลือดร้อย
ไทยเลือดร้อยด้วย
ไทยแท้เลยไทยขนาดดั้งเดิม
แต่ไม่ใช่จี้ป่อนะ
เออ
เป็นพันธุ์ใหญ่ไหม
ไม่ไทยกลาง
ไทยกลาง
อืม
แต่ไม่ไม่ได้ใหญ่มาก
อืมไม่ได้ไม่ใช่ไทยใหญ่ไม่ใช่ไทยเล็กไทยกลาง
อืม อืม ไทยกลาง เดี๋ยวเดี๋ยวผมจับมันตาจับรูปหัวมันหน่อยเด้อ
อืมเลยเยอะ
มาโอ้ยมันมันจับได้ครับนี่ก็คือเอา บักโซกบุญรอด
โอ้โหเชียงเชียง
โซกบุญรอด
อืม
เออ เอองอตัวผู้ตัวแม่ล่ะ
ถู
ตัวผู้เนาะ เป็นพันธุ์ไทยแท้
อืมไทยแท้ไทยเลือดร้อย <laughs>
ไทยเลียนลอย หูงามจ่อยผุนมึงอ่ะโอ้บักหางเลย
เออ ขนตาไหมทองเน่น
<laughs> ฮะ
ขนตาไหมทอง
เอ้ย
ขนหางกับไหมทอง
ขนตาไหมทองมางั้นแต่ผมก็ดูไม่เป็นนะแต่ว่าเจ๊บอกว่ามันเป็นพันธุ์ไทยแท้เลือดร้อยด้วย นี่แต่ว่าโอ้มันวัวมีจอมครับนี่ครับเห็นไหม มันเชื่องนะครับปกติเมื่อวานผมจับมันไม่ได้เลยไอ้วัวพวกเนี้ย
นี่ สังเกตเบื้องเด้องัวนี่ถ้ามีขวัญจับมองนั่งทับนี่มันจะคุ้น
อืม โอ้นี่ตี
อืมนี่แหละเอกลักษณ์นี่คันซื้องัวเบื้องตรงนี้
โอ้โหครับก็เราเราได้มาเจาะเราได้มาเจาะเรื่องวัวด้วย
เออ อืม
ไอไอเรื่องนี้คือผมไม่รู้เรื่องหรอก
เออ
อย่างอย่างหลายๆคนน่าจะไม่ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
บางบางตัวมันสิจับนี้ บ่คุ้นเด้
อืมครับ พอคุณมันบ่
เออมันสิแคะมันสิ ดีด มันสิถีบทีชน
ครับบักโชคบุญรอดครับ
อืม
สายามันผมให้แล้ว
เออ
นี่ละโชคบุญรอด
ถ้าขวนจับมองนั่งทับนี่จำไว้เลยบ่ว่างัวใหญ่งัวน้อย ถ้ามีจังซี่นี่ถือเลยมันสิฮู้มันสิคุ้น ครับถ้ามีหมองนี้หรือห้างๆเนี่ย
อืม
บ่ต้องซื้อ
มันโศกอย่างเดียวของตัวนี้
มันบ่คุ้น
โอ้ย
เพราะไงซื้อมาหลายตัวหรอก
แม่นบ่พ่อใหญ่มันเป็นจังได
ตัวใหญ่ๆดำๆที่ตัวถามมันเนาะ
อืม
ขวนมันจับอยู่นี่
ครับ
โอ้ยแคะกาแคะ
เนี่ย
เขาใกล้ดีปึ้งปึ้ง
ครับ มันเป็นงัวผู้แล้ว มันเป็นพันธุ์ไทยแท้เป็นหยังคือเอิ้นพันธุ์ไทยแท้ตาเว้าสู่ฟังหน่อย
พันธุ์ไทยแท้นี่คือพันธุ์ อืมดั้งเดิมพันธุ์โบราณ
อื
พันธุ์โบราณ
ม
ของไทย
ก็คือเลี้ยงเลี้ยงมาแต่สมัยใดแล้ว
เออ
มันมันมันก็ยังมีคนเฮ็ดได้พันธุ์มาได้อยู่เนาะ
เออ
ประเด็นมันเนาะ
เอกลักษณ์ของมันคือพันธุ์ไทยแท้
ครับ
มันโดดรถ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวไปขายเมื่อวานนี่มันได้โดดรถ เล่นรถแล่นเจ็ด
เอาไว้หันก้อนก็ได้เฮีย ครับเอาปลาไอ้ตัวนั้นมันพันธุ์หยังอะนะแน่หล่อน
อันนั้นบามันลูกผสม
บามัน เจ้าคือบ่ขายบามันเนี่ยผมลูกมันน่ะ
ลูกมันบ่ทันมี
ฮะ
มีแต่ค่าทอง
พี่ตาข้าต้อง
เออ
เดี๋ยวผมจะเอาอยากได้บามันจากตัวเด้อ
เอออยากเอาน่ะสิ
ให้ตัวไอ้ตัวเป็นทุนตัวนี้ก่อน บักโชคบุญรอดตั้งชื่อให้มัน โชคนามสกุลบุญรอด <laughs>
เออ
ทะเบียนรถอีหยังก่อน
ฮะทะเบียนรถยังตา
ฮะ
ทะเบียนรถคันนั้นอีหยังก่อน
ทะเบียนรถเจ้า
แปดศูนย์ศูนย์ห้า
แปดศูนย์บัตรศูนย์ห้าอีกแล้ว
เออ
ทะเบียนรถเราแปดศูนย์ศูนย์ห้าเด้อพี่น้อง
ว่าสิว่าซื้อแปดห้าศูนย์นะ
เออ
อ่า
เออ
อันอันนี้คือคืออัน
ว่าซื้อซื้อแปดห้าศูนย์
ซื้อมางวดแรก ออกศูนย์ศูนย์ห้าตรงๆ
มันตกมือใด
เนี่ย
เลย
บัดนี้งวดจังมาตนรถ
เอามัน มันตกต้นมือใดนี่
ทุกวัน
ตกมือว่าน เอาไปขึ้นรถไปใส่ขึ้นได้ขึ้น
ที่ไปขายตลาดนัดหนองหิน
โอ้เสียไปขาย
เออ
ครับ
มันเลยตกรถก่อน
มีเงิน
กะ
ไม่ตกรถก่อน
เออมันเลยตกรถก่อน
ครับไอ
เลยให้ห้าพัน
โอ้มันสิออกรถ
ตา
มันสิออกมัน
บามันแล้วตัวนอนอิหยัง
มามันคือกัน
ตัวนอนหยัง ฮะ ไปเบิ่งใกล้ๆนะพาเบิ่งใกล้ๆนะ
ลูกผสมบามัน
ครับอันนี้ ไอ้นี้ก็วัวพันธุ์นี้ก็บามันเหมือนกันโอ้โห
บามันทั้งสามละคุณ
ไปใกล้ไม่ได้หรอมั้งนะตัวนี้
ได้ได้ได้
ดิ อันนี้บามันลูกผสมบ่ เดี๋ยวไม่ต้องใกล้มากหรอกตา นี่บามันโอ้โหมันสวยเนาะ
สีสวย
ครับ สีสวยมากเลย
เนี่ยหนังดี
เนี่ยผมอยากได้ ไอ้บามันเนี่ยอยากได้ลูกมัน ประเด็นก็คือคนเมืองหนาวซื้อนี่ก็คือสงสารมันไอ้ตัวนั้น แต่คือผมอยากเลี้ยงวัวด้วยแหละ เมื่อวานนี้ไล่ไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวหนึ่งนี่ตัวนี้ ไล่หยอกมันในช็อตไปดูนะครับ <laughs> ไอ้นี่ก็บามัน บามันอะไรนะตัวนั้น
บามันลูกผสม
บามันลูกผสม อันนั้น ลูกผสม อันนี้ลูก
ผสมคือกัน
ผสมเพื่อนเบิด
อันนั้นก็ผสมคือกัน
โอ้ครับผมก็ คือโอเคแล้ววันนี้เราได้ยังไงเราก็ได้วัวตัวหนึ่งแล้วนะครับผมขอให้เป็นโชคไอ้โชคบุญรอดนะครับ นามสกุลมัน <laughs> ก็คือวัวตัวแรกของคนเมืองหนาวที่จริง อยากจะซื้อวัวมานานแล้ว ไม่มีเงิน ตัวนี้ก็จะขอกับยอดวิวยอดไลค์กับทุกคนด้วยแหละเออจะซื้อวัวตัวนี้ เพื่อเป็นการทำบุญไปด้วยในตัวนะครับ ผมจะเอาไปเลี้ยงไว้เลย
เอาอีต้นหอมไป
เฮ็ดหยังน่ะ เฮ็ดอิหยัง
ไอ้สมมันได้ไปบ่อันที่ว่า อ่า เรื่องตา
งวดใด
ว่านี่แหละ
งวดนี้
เออหก
ไปแล้วบ่
หกตัวเด้
ไปงวดเนี่ย
เออมันขอหกตัว
<laughs> มันได้แล้วอ่ะ
มันได้แล้ว
อ๋อทิพย์ มึงได้ไปแล้วมันบ่
อ๋อ
เออได้ กูมาใหม่เด้ เด้
เอามานี่มาถ่ายรูปดูมั้งเนี่ย
โอ้มันมันเศร้ามันไข้แน่เหรอตัวนี้มันบ่
เออ
โอ้แปลว่าบาดดูคางออกเบิดเลยตัวนี้
มันอันนั้นมัน ขนออกมันออกถลอก
เออเรียกว่าถลอกเบิดเลยตัวนั้น
บาดมันบ่เลือดเดินถลอก
หนังหนังกับข้าวเลยเหรอไปทีเนี่ย
มันยังกับผ้ามันออก
งามอยู่เด้อล่ะ